คดีนี้ครับถือเป็นคดีประวัติศาสตร์ของบังคลาเทศ
ครับ
นะฮะเป็นคดีที่ มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งนะฮะถูกข่มขืนกระทำชำเรานะฮะมีผู้ต้องหาเนี่ย16
ครับ
คนด้วยกันนะฮะ
อืม
ในจำนวนนั้นนะมีทั้งคุณครู
อืม
ครูสอนศาสนาเพื่อนร่วมชั้นเรียน เยอะแยะไปหมดที่เกี่ยวข้องกับเขาทั้งนั้นรู้จักกับน้องคนนี้ทั้งนั้นนะฮะ
ต้องครับ
แล้วก็เหตุเกิดมาเมื่อไม่กี่เดือนนะเมื่อสักต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะต้นปีที่ผ่านมาสุดท้ายเมื่อวานนี้เองฮะศาลบังคลาเทศตัดสินประหารชีวิตผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด16 คนนะคุณเติ้ลจะเล่ารายละเอียดให้ฟังครับเชิญนะฮะ
กับก็เด็กสาวอายุ19ปีนะ
ครับ
จะที่อยู่กับครอบครัวในเมืองเฟนี่ จังหวัดจิตตะกองแล้วก็เรียนอยู่ในโรงเรียนสอนศาสนาแห่งหนึ่งนะฮะก็เหตุเนี่ยมันเกิดเมื่อวันที่27มีนาของปีเนี้ย
ก็คือต้นปีนี้นะครับ
ครับ
เมื่อตอนต้นปีผู้ใหญ่เนี่ยเรียกเธอเข้าไปพบ ในห้องทำงาน
นี่คือปฐมบทของเรื่องเลยนะ
วันนั้นเนี่ยวันที่27ก็เรียกเข้าไปพบแล้วก็ลวนลามเธอ
ก็คือล่วงละเมิดทางเพศ
แต่เธอเนี่ยวิ่งหนีออกมาได้ วิ่งหนีออกมาปุ๊บแล้วก็ไปบอกให้ครอบครัวซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นสังคมของบางครั้งที่เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยที่โดนถูกล่วงละเมิดทางเพศเขาจะไม่กล้าบอกครอบครัวนะแต่
เราต้องยอมรับว่าสังคมประเทศเนี่ย
ใช่
การกดขี่ทางเพศเนี่ยยังมีอยู่สูงมาก
แต่เธอแจ้งให้ครอบครัวทราบ
เธอบอกเลยไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วครอบครัวก็พาไปแจ้งความแต่พอพาไปแจ้งความเสร็จปุ๊บเนี่ยตำรวจที่รับแจ้งความอยู่เนี่ย
อ่าในนี้
ดันยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิป
แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเอ๊ะทำไมต้องมาแจ้งด้วยเรื่อง
เล็กน้อยแล้วก็บอกว่า ไม่ใช่เรื่องใหญ่เธอก็พยายามปิดหน้าปิดตาแต่ตำรวจก็บอกให้เอามือออกอะไรประมาณเนี้ย
นิดๆหน่อย
ปั๊มหนึ่งเหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งด้วยซ้ำทำลักษณะนั้น
ฮะ ก็หลังจากนั้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจก็ไปควบคุมตัวครูใหญ่ไว้นะแต่พอควบคุมตัวเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามีกลุ่มคนออกมาประท้วงให้ปล่อยตัวก็นำโดยเป็นในนั้นเป็นนักเรียนชาย2 คนในโรงเรียน
ครับ ครับ
ๆแล้วก็เป็นพวกครู
โรงเรียนเดียวกับเธอแล้วก็มีพวกนักการเมืองท้องถิ่นเข้ามาร่วมด้วยก็พวกนี้
ครับ
กล่าวหาว่าเป็นความผิดของเธอว่าแล้วก็พูดจาข่มขืนข่มขู่ขออภัยจนครอบครัวเนี่ยเริ่มเป็นห่วงความปลอดภัยหลังจากนั้นเนี่ยมันช่วงปลายเดือนมีนาใช่ไหม
ครับ
เริ่มวันต่อมาเป็นวันที่6 เมษายน
ครับ
วัน6 เมษายนปีนี้เป็นการสอบปลายภาคที่โรงเรียนทางครอบครัวเนี่ยก็ ห่วงความปลอดภัยก็เลยให้พี่ชายเนี่ย พาไปส่ง
คือน้องเนี่ยแทบจะไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ได้แล้วต้องมีพี่คอยดูแลตลอด
ใช่
เพราะว่าไปเรียกว่าไปมีปัญหากับคุณครูไปมีปัญหากับนักเรียนกับเพื่อนนะก็สุดท้ายที่มีปัญหาแล้วก็ เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยก็คือวันสอบปลายภาคใช่ไหมฮะ
ใช่วันที่6 เมษายนที่บอกเนี่ยพอพาไปถึงปุ๊บก็จะพาเข้าไปส่งเข้าไปในโรงเรียนแต่ปรากฏว่าพี่ชายโดนห้ามไม่ให้เข้าพื้นที่สอบ
พี่ชายไปเพื่อน ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนผู้หญิงวิ่งมาบอก เธอว่ามีเพื่อนสนิทเธอถูกรุมทำร้ายอยู่ที่ชั้นดาดฟ้า ตัวเธอก็รีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้าแต่ปรากฏว่า เธอถูกหลอก
เอาถูกเพื่อนผู้หญิงหลอก
เพื่อนผู้หญิงเนี่ยหลอกเหมือนเป็นนางนกต่อ
คือ วางแผนหลอกกันมา
วางแผนพอวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าปุ๊บปรากฏว่าเจอ 4-5 คนสวมชุดคลุมหัวปิดบังใบหน้าเห็นแค่ดวงตาเคยเห็นนะ
ที่เรียก
ครับ
คุณกบเคยเห็นนะ
ว่าชุดบูกาใช่ไหมที่เขามีชื่ออยู่
ก็เข้ามาล้อมเธอไว้แล้วก็บอกให้บังคับให้เธอถอนแจ้งความ
ครับ
ปรากฏว่าเธอยืนยันว่าไม่ถอน ก็เลยโดนพวกกลุ่มคนนี้เหล่านี้เนี่ย จับมัดมือมัดเท้าเอาน้ำมันก๊าซราดตัวแล้วก็จุดไฟเผาตัวเธอทั้งเป็นเลย
โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะ
ทีนี้ช่วงที่ถูกจุดไฟเผาเนี่ยเธอโดนกดหัวไว้ไง เลย หน้าเนี่ยใบหน้าเลยไม่ได้โดนไฟไหม้ไปด้วย
ก็คือยังไม่ได้ตายซะทีเดียวแต่ว่าบาดเจ็บหนักมากแต่ว่าใบหน้าเนี่ยไม่ได้ถูกเผา
ใช่ยัง ใช่เพราะว่าโดนกดหัวไว้ก็แต่ตัวเธอก็สาหัสนะเพราะโดนในข่าวบอกว่าร่างกาย
ก็เลย
80%น่ะ
เธอ 80% นะ
ฮะฮะฮะ
ก็ยังพอสื่อสารได้ระหว่างที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ให้พี่ชายที่นั่งอยู่ในรถมาด้วย บันทึกเสียงไว้หมดเลยว่า โดนครูใหญ่ลวนลามแล้วก็
โดนใครบ้างอะไรบ้างเขาพูดหมดเลย
เขายังไงไม่ยอมแล้วก็โดนคนที่เผาเธอเนี่ยก็เป็นเพื่อนในโรงเรียนเดียวกันแล้วก็ระบุตัวชัดเจนว่ามีใครบ้าง
โอ้โห โอ้โห
หลังจากนั้น4วันเธอเสียชีวิตครับ
ครับ
ก็เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่โตเลยผู้คนบังคลาเทศนับหมื่นเนี่ยออกมาร่วมงานศพเธอนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจมีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไว้15คนในจำนวนนี้ก็มี2คนที่เป็นแกนนำ ที่ออกมา
ประท้วงให้ปล่อยตัวครูใหญ่
สั่งประท้วงให้ปล่อยตัวครูใหญ่แล้วก็อีก7คนเนี่ยที่เป็นตามที่เธอ
ครับ
น้องเขาระบุในคลิปเสียงนะ
ระบุ ไว้ในคลิปเสียง
ใช่
ครับ
หลังจากนั้นทางนายกรัฐมนตรีบังคลาเทศเนี่ยก็เชิญครอบครัวของเธอไปนะฮะแล้วก็บอกว่ารับปากว่าจะคืนความยุติธรรมให้แล้วก็ไม่มีใครรอดพ้นจากกฎหมายก็ การตายของเธอเนี่ยก็ก่อให้เกิดความตื่นตัวเรื่องล่วงละเมิดทางเพศในบังคลาเทศเป็นอย่างมากมีการชุมนุมประท้วงขึ้นหลายแห่งนะครับ
โอ้โห
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ 24 ตุลาที่พี่กบบอกว่าศาลตัดสินประหารชีวิตทั้งหมด
ครับ
16 คน
มีใครบ้างครับ
ประกอบด้วยคนแรกนะฮะครูใหญ่ อีก3คนเป็นครูสอนศาสนาซึ่งก็อยู่ในโรงเรียนที่เธอเรียนอยู่
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มชาย
นักเรียนชาย
กลุ่มนักเรียนชาย
ครับ
ซึ่งนับแล้วนะมันจะมีทั้งหมดน่าจะมี8คน
ครับ
อีก2คนเป็นนักเรียนหญิง
น่า
อืม
ที่เป็น
จะเป็นนางนกต่อเนี่ยแหละ
นกต่อที่มา เรียกเธอให้ไปขึ้นไปที่ดาดฟ้า
ครับ
อีก2คนเป็นผู้นำท้องถิ่นแล้วก็สังกัด พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลและอีกคนหนึ่งก็คือตำรวจที่ร่วมมือกับครูใหญ่ที่พยายามเบี่ยงเบน ไอ้คดี ที่เธอถูกเผาเนี่ยว่าไม่มีการฆาตกรรม
ครับ นี่ฮะนี่ฮะก็ถือเป็นคดีประวัติศาสตร์นะฮะเป็นคดีที่ทำให้นะครับ ตื่นตัวนะฮะเรื่องการละเมิดสิทธิ์นะฮะเรื่องการละเมิดทางเพศในบังกลาเทศนะฮะเป็นข่าวใหญ่โตมากที่นั่นนะฮะแล้วก็คนทั้งประเทศเนี่ยตื่นตัวกันนะฮะชุมนุมประท้วงกันหลายอย่างนะฮะแล้วก็หลังจากที่ศาลตัดสินประหารชีวิต16คนแล้วเนี่ยนะก็ถือว่า คดีจบลงนะครับแล้วก็ น่าจะมีผลสืบเนื่องมาในเรื่องถึงการออกกฎหมายอะไรต่างๆนะครับนี่ฮะ
เราอ่านไทม์ไลน์เราเลยสะเทือนใจมากนะโอ้โห
มีรูปคุณพ่อแล้วก็พี่ชายด้วยนะตอนที่เผาศพของน้องคนนี้ถึงขั้นร้องผมแบบนี่บอกว่าพ่อหัวใจสลายส่วนพี่ชายนี่ เป็นลมหมดสติไปเลยฮะนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะเป็นเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่จุดกระแสในประเทศนั้นเลยฮะนี่ฮะ